ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ไปที่หน่วยเลือกตั้งนะเรียบร้อยแล้ว จะได้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาทำความเข้าใจกันสักหน่อยเพราะมันแตกต่างจากครั้งที่แล้ว ท่านผู้ชมจะได้ไม่สับสน แบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตนี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับ แบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อสีมันจะต่างกันเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่คือแบบแบ่งเขตนะครับ บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนั้น สิ่งสำคัญก็คือจะไม่มีนะครับสัญลักษณ์ของพรรคจะไม่มีชื่อผู้สมัคร จะมีแต่หมายเลขเท่านั้น เพราะฉะนั้นรักใครชอบใครจะเลือกใคร ท่านต้องจำหมายเลขให้ดีนะ ช่องหมายเลข แล้วก็ช่องกากบาททำเครื่องหมายเลือกใคร หรือถ้าคิดไม่เลือกใครแล้วนะฮะก็ทำเครื่องหมายในช่องไม่ประสงค์จะเลือกใครก็ได้ กับอีกแบบนี่คือบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ข้อแตกต่างที่ชัดเจนก็คือเห็นไหมครับ จะมีทั้งหมายเลข มีทั้งสัญลักษณ์พรรคและมีชื่อพรรคครบเลยนี่นี่ข้อแตกต่างนะนะฮะแล้วก็จะมีช่องในการทำเครื่องหมายนะครับ ว่าจะเลือกใครเลือกพรรคไหนเห็นไหมฮะนี่ข้อแตกต่างนะครับ ที่สำคัญถ้าไม่ประสงค์จะเลือกพรรคไหนเลย ก็มีช่องให้กาเช่นเดียวกันย้ำอีกครั้งนะครับ บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต จะไม่มีชื่อผู้สมัคร ไม่มีสัญลักษณ์พรรคจะมีแต่หมายเลขเท่านั้น ส่วนบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ มีทั้งหมายเลข มีสัญลักษณ์พรรคมีชื่อพรรคพร้อมนะครับจำให้ดี